เพื่อนๆเคยมีปัญหาเพราะคนจีนบ้างไหมครับ จำมุมนี้ได้ไหมครับ มุมนี้ตั้มถ่ายคลิป ก็จะนั่งตรงโต๊ะตรงนี้ นั่งถ่ายคลิป คนจีนเสียงดังมาก ต้องต้องย้ายออก ต้องให้ความสำคัญกับการนอนมากเลยครับ ถ้านอนไม่ดีอะผื่นสะเก็ดมันจะขึ้น ดีมากเลยนะ ที่เนี้ย แต่ว่าข้อเสียตอนนี้คือคนจีนบุก แล้วคนจีนมาเนี่ยเขาเสียงดังมาก ดังแบบ ดังแบบไม่ไหวอะ อืม ขนของออกแล้ว เนี่ยตอนกลางคืนนะครับ ข้างบนที่นอนเลย ที่นอนเราใช่ไหม เขาจะเสียงดังแบบตึ้ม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  ช่วงตีสามจนถึงเก้าโมงเช้า เสียงดังมากๆ ดังจนเรานอนไม่ได้ ต้องย้ายออก ช่วงนี้ก็จะเห็นว่าตั้มไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าจัดการย้ายบ้านย้ายอะไร อันนี้ก็น่าจะขนของเสร็จแล้ว ก็น่าจะทำคลิปได้ถี่ขึ้นบ่อยขึ้น